สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ประกาศแยกทาง ช็อก ซาบีน่า อนันต์อันวา ประกาศแยกทาง หลังเพิ่งแต่งงานเมื่อเดือนพฤศจิกายน หกเจ็ด ช็อกส่งท้ายปี ซาบีน่า อนันต์อันวา ประกาศแยกทาง หลังเพิ่งแต่งงานเมื่อเดือนพฤศจิกายน หกเจ็ด เมื่อคู่รัก นางแบบสาว ซาบีน่า ไมซิงเกอร์ และอดีตนักร้องยุค เก้าสิบ อนันต์อันวา ออกมาประกาศว่าตอนนี้ได้แยกทางกันแล้ว หลังทั้งคู่เพิ่งจะเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยในวันนี้ สามสิบ ธันวาคม หกเจ็ด ซาบีน่า และอนันต์ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมระบุว่า สวัสดีค่ะ ครับ ทุกคน พวกเรามีข่าวที่อยากจะแจ้งให้ทราบ ถึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่ต้องออกมาพูด แต่เรารู้สึกว่าสำคัญที่จะบอกกับทุกคนโดยตรง หลังจากที่ได้คิดไตร่ตรองกันมาอย่างดีแล้ว เราสองคนตัดสินใจที่จะเดินแยกทางกัน การตัดสินใจครั้งนี้เป็นเรื่องที่ยากมาก และแม้ว่าเราจะเข้ากันได้ดีในหลายๆด้าน แต่ก็มีความต้องการส่วนตัวบางอย่างที่เราไม่สามารถปรับให้ตรงกันได้ เราอยากจะย้ำให้ชัดเจนว่าการตัดสินใจนี้เกิดขึ้นจากความรักและความเคารพซึ่งกันและกัน เรายังคงห่วงใยกันอย่างลึกซึ้ง และยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เราทราบดีว่าข่าวนี้อาจทำให้หลายคนที่สนับสนุนเราในฐานะคู่รักรู้สึกผิดหวัง และเราต้องขอขอบคุณจากใจสำหรับความรักและกำลังใจที่ทุกคนมอบให้เราตลอดมาหลายปีที่ผ่านมา เราหวังว่าทุกคนจะเข้าใจและเคารพการตัดสินใจของเรา รวมถึงต้องการที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวในช่วงเวลานี้ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและความเข้าใจของทุกคนเสมอมานะครับ ด้วยความรัก ซาบีน่า อนันต์ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ